วันรับส่งตายาย วันสารทเดือนสิบของชาวใต้ อีกสักครู่กลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าในเทปนี้นะจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้น จะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านที่ต้องการจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็สามารถฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือจะเป็นการฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาเพื่อบันทึกเทปแล้วก็มาโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆ รวมไปถึงในส่วนของการ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานอื่นๆนะครับ อย่างเช่น งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานแต่งงานศพนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ งานอื่นๆนะครับเลี้ยงน้ำชา อันนี้ก็ฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยเช่นกันนะครับ กับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา หรือจะเป็นในส่วนของการร่วมกันลงโฆษณานะครับ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับการร่วมกันลงโฆษณาทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วผมก็จะนำมาโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะหมดระยะเวลา กิจกรรมของท่านนะครับ ในส่วนของ ในด้านของข่าวฝากประชาสัมพันธ์อันนี้มีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไล่สไลด์นะครับ ไม่ได้เรียงสไลด์ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูไปทีละสไลด์สไลด์ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ บุญวันสารทเดือนสิบนะครับ ที่กำลังจะถึงในอีก <coughs> ขออภัยครับ ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็เดือนกันยายนวันที่ สิบแปด ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เราก็จะทำการรับตายายกันนะครับ แล้วก็ส่วนการส่งตายายนั้นในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การส่งตายายนั้นก็หลายท่านบอกว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ ที่ร่วมส่งตายาย แล้วก็การรับตายายนั้นก็ ก็ถือว่าเป็น เราไปรับตายายนะครับ เป็น มันเป็นความเชื่อที่มีการ เล่าต่อสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ มันเป็นประเพณีนะครับ ที่เราทำกันมาตั้งแต่นมนานนะครับ สืบทอดกันมาจนกระทั่งถึงในยุคของปัจจุบันนะครับ การรับตายาย การส่งตายายนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยคือผมไม่ค่อย อ่า ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่า ตายายที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับ คนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเมื่อถึงเดือนสิบเนี่ยเขาก็จะให้กลับมาภูมิลำเนาให้กลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือที่เขาเล่ากันมานะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าให้กลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะครับ แล้วลูกหลานเนี่ยก็จะต้องไปรับนะครับ ไปรับที่วัดนะครับ ผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมถึงไปรับกันที่วัดทำไมไม่ไปรับกันที่อื่นบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของเรานะครับ ก็คือที่วัดวัดก็คือศูนย์รวมนะครับของชาวพุทธนะครับ เราก็ไปรับกันที่วัดนะครับ อ่าเขาเรียกว่ากระดูกอยู่ที่วัดไหนก็ไปกันที่วัดนั้นนะครับ การไปรับตายายนะครับ แล้วก็เมื่อ อ่าจะหมดเดือนสิบแล้วนะครับ ก็จะทำพิธีการส่งตายายกลับนะครับ กลับสู่ภพภูมินะครับ กลับส่งกลับสู่สถานที่ที่ตายายเราอยู่นะครับ ก็จะทำพิธีส่งกลับกันไปนะครับ นั่นคือเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมานะครับ จะจริงเท็จยังไงหรือจะอะไรยังไงนะก็คุณผู้ชมก็ลองสืบสืบสาวเล่าเรื่องเล่าเรื่องนะครับ สืบสืบเสาะสืบ ค้นหาข้อมูลลองให้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องเรื่องของ วันสารทเดือนสิบ การรับตายายการส่งตายายมันมีรายละเอียดความเป็นมาอะไรยังไงเนี่ยให้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นมาอย่างไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของบุญสารทเดือนสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยขอบคุณข้อมูลนะครับ ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในตอนนี้ก็คือขอบคุณข้อมูลจากทางเพจของแลใต้นะครับ ที่ได้มีการโพสต์ประชาสัมพันธ์กันเอาไว้นะครับเขาบอกว่าเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเตรียมตัวลาเก็บตังกลับบ้านกันได้เลยจ้าอ่าอ่าเก็บตังเนี่ยเก็บตังเนี่ยมันจะเป็นคำของภาษากลางนะครับติดเก็บตังเก็บเงิน ถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือเก็บเบี้ยนะครับ ก็คือลางานลาอะไรเพื่อกลับ มารับส่งตายายนะครับ มันเป็นประเพณีนะครับที่เราร่วมสืบทอดกันมานะครับ อันนี้ลางานกลับได้นะครับ ในหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาถือเป็นวันหยุดนะครับ ของภาคใต้เนี่ยรู้สึก ของภาคใต้เนี่ยวันสารทเดือนสิบรู้สึกจะเป็นวันหยุดพิเศษนะครับ มันเป็นวันหยุดราชการพิเศษนะครับ รู้สึกของภาคใต้เนี่ยนะครับ ซึ่งวันหยุดตามประเพณีอ่ะวันหยุดตามประเพณีนะครับอ่าในแต่ละภาคเนี่ยเขาจะมีวันหยุดตามประเพณี อย่างเช่นภาคอีสานใช่ไหมครับ ที่อ่าประเพณีผีตาโขน อันนั้นคือถือเป็นวันหยุดของภาคอีสานเขานะครับ ส่วนทางใต้เนี่ยอ่าวันสารทเดือนสิบนะครับ ก็ถือเป็นวันหยุดราชการกรณีพิเศษตามประเพณี หรือเป็นวันหยุดตามประเพณี อันนี้ก็คือหยุดงานกันเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็คือเขาบอกว่าวันรับตายายเนี่ยก็คือบุญแรกนะครับ ก็คือเราไปรับตายายกันตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เพราะฉะนั้นในทุกๆแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ก็ถือว่าเป็นบุญแรกในการไปรับตายายนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในการส่งตายายเนี่ยก็คือเป็นบุญหลังนะครับ บุญหลังเนี่ยจะตรงกับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญหลังบุญเดือนสิบบุญหลังในการส่งตายายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการเตรียมสำหรับประเพณีวันสารทเดือนสิบนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ แรมสิบสามค่ำ เดือนสิบ นะครับ อ๋อวันขึ้น เริ่มขึ้นในวันแรมสิบสามค่ำอันนี้ถูกหรือผิดล่ะครับ ซึ่งเป็นวันจ่ายนะครับ ใช้ในการพิธีจัดหมรับ อ๋อ อันนี้คือการส่งตายายนะครับ เขาเรียกว่าการส่งตายายก็คือเริ่มตั้งแต่แรม สิบสาม ค่ำนะครับ จัด ซื้อของวันจ่ายซื้อของต่างๆนะครับ จัดกันยิ่งใหญ่ในการส่งตายายนะครับ เพราะว่าเราจะส่งตายายกันแรม สิบห้า ค่ำ แต่เริ่มตั้งแต่แรม สิบสาม ค่ำเดือนสิบเนี่ยเราจะทำพิธีในการจ่ายนะครับ ซื้อของซื้ออะไรต่างๆมาเพื่อใช้ในการจัดหมรับนะครับ อันนี้อ่านว่าหมรับนะครับ หอหีบมีจุดข้างล่างนะครับ มีมอม้าจุดข้างล่าง แล้วก็เรือเรือไม้อากาศบอไม้มาอ่านว่าหมรับนะครับ หมรับก็คือเอ่อเหมือน อ่านั่นแหละครับ เหมือนเวลาเราไปวัดนะครับ วันสารทเดือนสิบ แล้วก็จัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนั่นแหละคือหมรับนะครับ ภายในหมรับมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราค่อยไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ จัดเป็นชุดเป็นชุดเลยครับ แล้วแต่ว่าจะใส่ในกะละมัง ใส่ในโคม ใส่ในกระเชอ ใส่ในถัง ใส่ในช่วย ใส่ในจาน แล้วแต่ว่าเขาจะจัดไว้ใส่ในไหนนะครับ เป็นหมรับเป็นหมรับเป็นชุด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 นะครับ ในการจัดหมรับ อันนี้คืออ่านว่าหมรับนะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ศัพท์ เฉพาะในการอ่านนะครับ การจัดหมรับเนี่ยเขาบอกว่าชิ้นแรกเนี่ยเราจะต้องใส่ ข้าวสารรองไปในกระบุง นะครับ เพื่อให้มันเกิดความหอมนะครับ แล้วใส่ใส่หัวหอมใส่กระเทียม ใส่พริกใส่กระปิใส่น้ำตาล ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เอาง่ายๆก็คืออของเครื่องครัว นะครับของเครื่องครัวต่างๆ อันนี้เราใส่ไปนะครับ ในวันส่งตายายจัดหมรับจัดอของ อาหารแห้งต่างๆ ใส่เครื่องครัวต่างๆนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ในวันที่เราจัดส่งตายายนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดตรงนี้นะครับ เครื่องครัวทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ยังไม่สุกนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าที่ยังไม่สุกมะพร้าวฟักมันกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยที่ยังไม่สุกนะครับ อ้อยข้าวโพดนะครับตะไคร้ขมิ้นอันนี้คือเครื่องครัวทั้งหมดเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าไว้ให้กับปู่ย่าตายายเขาได้เอาไปใช้ในคำในการต้มยำทำแกงต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่เราพูดพูดกันมานะครับ จะรายละเอียดอะไรยังไงเนี่ยต้องสอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วผมมองว่านะครับ อันนี้ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าเครื่องครัวต่างๆที่เราจัดทำไว้ ในวันที่ไปส่งตายายนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยผมมองว่าเอาไว้ใช้ในการทำบุญงานทอดกฐิน นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนการทอดกฐินเนี่ยเราจะต้องพาอุปกรณ์เครื่องครัวไปในการทำแกงทำอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ ซึ่ง ผมมองว่าเวลาวันส่งตายายแล้วเราเอาอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆไปเนี่ยนะครับ จะได้ใช้ในวัน ทำ จะได้ใช้ในวันที่เราทำพิทำการทอดกฐินนะครับผมมองว่าในลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ยเราต้องถามจากผู้เฒ่าผู้แก่กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในนอกนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของอื่นๆนะครับที่เขาจะใส่ลงไปนะครับเขาจะนำไปเพื่อใช้ในการทำพิธีในการส่งตายายต่างๆนะครับ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับมีเยอะแยะมากมายครับเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวน้ำมัน แก๊สใต้ไม้ขีดไฟหม้อกระทะชามชานเข็มอะไรอย่างเนี้ยเข้มได้อะไรเนี้ยหมากพลูปูนก้านพลูอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่ายาเส้นยาสูบอะไรแบบเนี้ยนะครับของยาสามัญประจำบ้านนะครับธูปเทียนอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ในส่วนของขนมนะครับขนมทีนี้มาถึงขนมห้าอย่างที่เราใช้ในการจัดหมับอันดับแรกก็คือขนมลานะครับเขาบอกว่าขนมลาเป็นสัญลักษณ์แทนแพร พันเครื่องนุ่งห่ม นะครับเป็นสัญลักษณ์ของอ่าเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ในส่วนของขนมพองนะครับขนมพองก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนแพสำหรับบุพชนใช้ในการล่องข้ามห้วย นะครับ ล่องข้ามห้วยข้ามอ่า อะไรต่างๆนะข้ามน้ำนะครับนั่นคือเขาบอกว่าในลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของขนมดีซัม คุณผู้ชมหารูปจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับขนมเลซัมดีซัมเป็นยังไงนะครับขนมดีซัมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนเงินแทนเบี้ยใช้ในการใช้จ่ายใช้สอยต่างๆในระหว่างของการเดินทางอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นความเชื่อที่เราเล่าแล้วก็เชื่อสืบทอดกันมานะครับมันเป็นประเพณีณตอนนี้นะครับในส่วนของขนมบ้าครับมีขนมบ้าอีกครับนับหรือยังเกินเกินห้าหรือยังยังไม่เกินนะครับขนมบ้านะครับขนมบ้าเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนสบ้านะครับสำหรับ บุรุษชน นะครับใช้ในการเล่นสบ้าในวันสงกรานต์นะครับอันนี้คือของที่เรา เราสืบทอดกันมานะครับหลังจากนั้นก็จะมีขนมกง ขนมกงก็คือขนมไก่ไข่ปลานะครับเป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ นะครับนี่คือขนมที่เราใช้ในการจัดหมรับเขาบอกว่ามีห้าอย่างนะครับก็มีขนมลาขนมพองขนมดีซัมขนมบ้าขนมกงนะครับที่เราใช้ในการจัดหมับนะครับนั่นคือประเพณีบุญวันสารทเดือนสิบซึ่งเป็นของพี่น้องชาวใต้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูเพิ่มเติมที่เพจของแลใต้ นะครับ นี่คือในส่วนของ บุญวันสารทเดือนสิบที่กำลังจะถึงกันในอีกไม่กี่วันนะครับเราไปรับตายายเนี่ยวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าไปรับตายายที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็วันที่ส่งตายายนะครับส่งตายายก็คือวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นถือเป็นวันบุญใหญ่ครับในวันส่งตายายเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับวันส่งตายายเนี่ยเราก็จะต้องพาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับพาเครื่องครัวต่างๆนะครับ ไป ทำบุญด้วยนะครับในการส่งตายายเราบอกว่าเพื่อให้ปู่ย่าตายายเรานั้นได้พาไปใช้ในภพภูมิของเขานะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นกุศโลบายที่เราจะพาเครื่องครัวต่างๆไปเพื่อไปใช้ในงานบุญทอดกฐินที่จะจัดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปนะครับ นะเขาบอกผมมองว่าในลักษณะแบบนั้นนะครับ และทีนี้เนี่ยในส่วนของอ่าประชาชนชาวใต้นะครับหลายๆท่านที่ทำงานก็สามารถที่จะหยุดงานได้นะครับมันเป็นวันหยุดตามประเพณีที่นายจ้างจะต้องหยุดให้ลูกจ้างของภาคใต้เนี่ยหยุดงานได้นะครับถ้าเขาไม่หยุดเราก็ลางานครับถ้าเขาไม่ลางานเราก็แจ้งไปที่อะไรนะของ ของกรมแรงงานนะครับว่านายจ้างไม่ให้ลาไม่ให้หยุดตามประเพณีนะครับอันเนี้ยนายจ้างจะมีความผิดทันทีนะครับมันจะเป็นเข้าในส่วนของกฎหมายแรงงานทันทีนะครับเข้าในส่วนของกฎหมายการจ้างงานทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกจ้างเราจะต้องรู้ในส่วนของวันลาวันหยุดนะครับหยุดตามปฏิทินก็ว่ากันไปครับสิบกว่าวันในแต่ละหนึ่งปีนะครับที่หยุดตามปฏิทินที่เป็นตัวแดงตัวแดงทั้งหลายเลยนะครับ แล้วก็วันหยุดตามประเพณีอีกครับเนี่ยกฎหมายเขาเพิ่งออกมานะครับก็ใช้กันมาหลายปีแล้วนะครับหยุดตามประเพณีแต่ละภาคเนี่ยจะมีประเพณีของแต่ละภาคเราก็จะได้หยุดกันตามประเพณีสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างนะครับนี่คือข้อกฎหมายแรงงานที่ คนเป็นลูกจ้างจะต้องรู้นะครับ ในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไล่ไปทีละสเต็ปของสไลด์กันเลยดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นตัวของเน็ตที่เป็นโฆษณาแฝงเข้ามานะครับในส่วนของเน็ตจากทางค่ายของ เอ ในระบบเติมเงิน อ่าตัวนี้จะเป็นทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมคุณผู้ชมกดสมัครกันได้เลยเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับอ่าราคาเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ละเครือข่ายก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับกดรหัสกันตามตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของการโทรไปต่างประเทศนะครับใน เบอร์ของ เอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ก่อนนะครับอ่าเราจะได้โทรในราคาที่มันสุดประหยัดขึ้น นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเวลาโทรเราก็กดรหัสศูนย์ศูนย์สามรหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทางนะครับในการโทร แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง เอ เอส Call Center ได้เลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตของ เอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเบอร์เบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับเน็ตไม่อั้นราคารวมภาษีแล้วครับกดตามตรงนี้ได้เลยโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับทุกเบอร์เหมือนกันครับ กดรหัสตามนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก เหมือนกันนะครับ ก็กดรหัสกันตามนี้ได้เลย แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ True นะครับ ก็ตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ True เหมือนกันนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยเหมือนกันนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงนะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของอ่าสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่ามอหาดใหญ่นะครับ เขาจะจัดงานวันวิทยาศาสตร์ขึ้นเนี่ยในวันที่ แปด ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คณะทรัพยากร ไม่ใช่สิ ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ โดยภายในงานนะครับก็จะมีการแข่งขัน ในระดับม.ต้นกับระดับม.ปลายนะครับ แข่งขันในด้านของ เรื่องของวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วก็คุณครูนักเรียนแต่ละโรงเรียนสามารถที่จะไปร่วมทัศนศึกษาภายในงานกันได้เลยนะครับ เรียนเล่นงานอาชีพด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ ภายในกิจกรรมภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้กับเด็กๆได้รับความรู้นะครับ รวมไปถึงการเรียนรู้สรีระร่างกายของมนุษย์ผ่านร่างของอาจารย์ใหญ่นะครับ ร่างกายของเรานะครับ ภายนอกภายในตับไตไส้พุงอะไรต่างๆในระบบเส้นองค์เส้นเอ็นนะครับ คุณผู้ชมก็ไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ ผ่านร่างของอาจารย์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์อีกเยอะแยะมากมายครับ หรือจะเป็นในส่วนของการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะไปร่วม ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์กันได้เลยที่มอหาดใหญ่นะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเน็ตของ True ในระบบเติมเงินนะครับ กดรหัสตามที่เห็นณตรงนี้กันได้เลยนะครับ คุณผู้ชม ก็สามารถที่จะกดรหัสกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของข่าวอื่นนะครับ จะมีงานเกษตรอยู่ตรงไหนแล้วครับผมขอดูสไลด์ก่อนนะครับ จะมีของงานเกษตรที่มอเหมือนกันนะครับ ผมเอาสไลด์ขึ้นมาหรือยังครับ ของมอนะครับ งานเกษตร ไม่ได้เอาสไลด์ขึ้นมานะครับ งานเกษตรเนี่ย อยู่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติอยู่ของมอหาดใหญ่เหมือนกันนะครับ งานจะเริ่มวันที่ งานจะเริ่มวันที่ เก้า ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวงานที่มอเนี่ย ถ้าจะให้ได้ทั้งสองงานนะครับ ก็คือให้ได้งานวันวิทย์กับให้ได้งานเกษตรเนี่ย คุณผู้ชมต้องไปวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ นะครับ ถึงจะได้ทั้งสองงาน แต่ถ้าไปวันอื่นนั้นเนี่ย คุณผู้ชมก็จะได้งานเดียวนะครับ ถ้าไปไปวันที่แปดเนี่ยได้งานวันวิทยาศาสตร์วันเดียว ถ้าไปวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะได้งานเกษตรที่มอ งานเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ไปแล้วได้ทั้งสองงานก็คือไปวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะได้ทั้งงานวันวิทย์ได้ทั้งงานเกษตรนะครับ